ทีนี้มาแล่เรื่องของการแก้ปัญหาพวกก๊าซหุงต้มแล้วก็เรื่องของสัญญาเช่าห้องพักแล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของบัญชีม้าโดยสมาคมผู้บริโภคสงขลาโดยสภาองค์กรผู้บริโภคค่ะเข้ารวมกับภาคีเครือข่ายจัดเวทีห้ารือแนวทางการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายก๊าซหุงต้มสัญญาห้องพักบัญชีม้าเพื่อจะปกป้องคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็สร้างความเป็นธรรมในสังคมค่ะ ที่ห้องประชุมเก้าแสนโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสมาคมผู้บริโภคสงขลาหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาโดยสภาองค์กรผู้บริโภคเขามีการจัดเวทีสภาผู้บริโภคจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรืองชัยตันสกุลนายกสมาคมผู้บริโภคสงขลาเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็เครือข่ายผู้บริโภคสิบหกอำเภอในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็เครือข่ายนักวิชาการเข้าร่วมค่ะโดยเวทีสภาผู้บริโภคจังหวัดสงขลาเนี่ยจัดขึ้นเพื่อระดมความเห็นข้อเสนอจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำกับอากำกำกับการจำหน่ายก๊าซหุงต้มในชุมชนแล้วก็สัญญาเช่าพักที่เป็นธรรมรวมถึงมาตรการในการคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่มีการติดตามความคืบหน้าการร้องเรียนการอายัดบัญชีม้าแล้วก็การขับเคลื่อนกฎหมายแล้วก็นโยบายการคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่ค่ะ
โดยสมาคมผู้บริโภคสงขลารวมกับภาคีเครือข่ายได้รวมสำรวจปัญหาการจำหน่ายก๊าซหุงต้มร้านของชำในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะจากการสำรวจค่ะก็พบปัญหาทั้งก๊าซเก่าหมดอายุการใช้งานราคาก๊าซที่มีความผันผวนและก็สูงเกินไปซึ่งแต่ละในพื้นที่ค่ะมีราคาไม่เท่ากันโดยมีแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะก็คือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยของถังแก๊สให้เป็นไปตามมาตรฐานตามที่กระทรวงกำหนดเสนอให้ภาครัฐเข้ามากำหนดมาตรการควบคุมราคาให้มีความเป็นธรรมและก็โปร่งใสในส่วนของปัญหาหอพักนะคะก็พบว่าหอพักในพื้นที่จังหวัดสงขลามีสิ่งอำนวยความสะดวกชำรุดหลายอย่างค่ะแต่ถ้าผู้อาศัยต้องจ่ายเบี้ยในราคาเท่าเดิมนะคะส่วนค่าไฟฟ้าแพงเกินไปค่ะโดยมีแนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือความโปร่งใสของเจ้าของหอพักค่ะให้มีบิลชัดเจนในการออกค่าไฟและก็ค่าน้ำรวมถึงปรับอัตราค่าไฟให้อยู่ในมาตรฐานซ่อมบำรุงสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดจนการรักษาความสะอาดภายในพื้นที่หอพักค่ะ
ขณะที่ปัญหาเรื่องของบัญชีม้าค่ะแพทย์หญิงชโลมเกตจินดาหัวหน้าหน่วยงานเขตพื้นที่ภาคใต้องค์กรผู้บริโภคแล้วก็องค์กรท้องถิ่นในยุคดิจิทัลก็เปิดเผยนะคะว่าทางสมาคมเนี่ยได้มีการสำรวจแล้วก็รวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายที่ได้ร้องเรียนจากเครือข่ายจากนั้นก็ได้นำรายชื่อค่ะส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแล้วก็ยังบอกอีกว่าหากประชาชนคนไหนสงสัยว่าบัญชีของธนาคารตัวเองเนี่ยจะเป็นบัญชีม้าหรือว่าต้องการจะอายัดบัญชีก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าร้องเรียนได้ที่สายด่วนศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์หนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะหรือว่าสายด่วนสภาผู้บริโภคค่ะที่หนึ่งห้าศูนย์สองนั่นเองค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
ต้นเลยเนี่ยจริงๆเรามีความเชื่อมโยงในการจัดการปัญหาเรื่องภัยมิจฉาชีพออนไลน์ แล้วก็การซื้อของออนไลน์นะคะ มาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ เอส เอ็ม เอส ส่งลิงก์แนบลิงก์นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราได้ เก็บสำรวจรวบรวมข้อมูลนะคะ จากเครือข่ายอาสาสมัครว่าได้รับ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์แล้วมีใครได้รับความเสียหายจากการแนบลิงก์จากการกดลิงก์แล้วก็เข้าไปตั้งแต่ช่วงปีหลังโควิดนะบัญชีม้าที่ถูกลิงก์ไปนะคะ กับการที่คนโทรแจ้งความอายัดก้อนเงินนั้นนะคะ อายัดก้อนเงินเงินนั้น คนก็จะโทรได้สะดวกขึ้น ระงับธุรกรรมได้เร็วขึ้น แต่การปลดยากนะคะ อันนี้คือความเดือดร้อนของเรา เพราะนั้นโทรไปหา หนึ่งสี่สี่หนึ่ง กดสองนะคะ แล้วก็บอกปัญหา แล้วเขาก็จะเช็คข้อมูลว่าเราเป็นใคร ถ้าเราบอกได้เราจะไม่ใช่ม้านะคะ อันนี้ก็จะปลดล็อกได้ภายใน สอง ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมง หรือภายใน หนึ่ง วัน อันนี้คือมาตรการ ถ้าติดปัญหาอีกให้โทรมาร้องเรียนเราได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์สอง หรือว่าที่สมาคมผู้บริโภคสงขลา ศูนย์เจ็ดสี่สองห้าสี่ห้าสี่สอง นะคะ เพราะเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ